สวัสดีครับ และแล้วมันก็ยุ่ง ยุ่งเพราะว่านักการเมืองแบ่งผลประโยชน์กันไม่ลงตัว มันจึงเร่งรีบแก้ไข เร่งรีบที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญกันให้ได้ ลุงก็ตดับจับฟังดูว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันไม่ดีตรงไหน ก็พยายามจะฟังดูว่า มีใครออกมาพูดออกมาบอกให้มันชัดเจนว่า มันไม่ดีตรงไหนอย่างไร แล้วจะแก้ไขจาก แบบไหน ให้เป็นอะไร มันก็ไม่มีความชัดเจน มีแต่อคติต่อกัน อ้างแต่เพียงว่าไม่เป็นประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญฉบับนี้สืบทอดอำนาจ เป็นเผด็จการ สวมีอำนาจล้นฟ้า ซึ่งไม่วาย คนพวกนี้มักจะกระแหนกระแหน่ไปที่สว แล้วอำนาจของสว มันอยู่ที่ไหน มันก็อยู่ในบทเฉพาะกาล บทเฉพาะกาลก็ใช้กี่ปี ห้าปี แล้วนี่มันใช้มากี่ปีแล้วมันจะสามปีแล้ว เหลือเวลาอีกสองปีเศษๆอดรนทนกันไม่ไหว ต้องแก้วันนี้พรุ่งนี้กันให้ได้ ประเทศเรามีความจำเป็นต้องเร่งรีบแก้ไขรัฐธรรมนูญกันถึงเพียงนี้เลยหรือ อดรนทนกันไม่ได้เลยหรืออีกปีสองปี ก็ดูอย่างรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกา รัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกา มาจากประชาชนไหม ประชาชนชาวอเมริกันเป็นผู้ร่างไหม มันก็ไม่ใช่ รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญของอเมริกา เป็นประชาธิปไตย มากกว่ารัฐธรรมนูญของไทยในปัจจุบันนี้ตรงไหน ซึ่งก็ไม่มีใครตอบได้ ที่ตอบไม่ได้เพราะว่าประชาธิปไตยนั้น ไม่มีรูปแบบไม่มีลักษณะ ที่ชัดเจน ไม่ได้บอกว่าอย่างนั้นเป็นประชาธิปไตยอย่างนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตย ไม่มีใครบอกได้ ประชาธิปไตยมันจึงไม่มีนิยาม มันก็เหมือนกับผี ผีที่มันมีรูปร่างแบบนั้นรูปร่างแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่กับแต่ละวัฒนธรรมกำหนดกฎเกณฑ์กันเอาเอง ว่ามันมีรูปร่างแบบนั้นมีรูปร่างแบบนี้นิสัยอย่างนั้นนิสัยอย่างนี้ นั่นคือวัฒนธรรมเขากำหนด ประชาธิปไตยก็เหมือนกัน ประชาธิปไตยมันถึงมีประชาธิปไตยแบบนั้นประชาธิปไตยแบบนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศ กำหนดกฎเกณฑ์กันเอาเอง ว่าจะใช้แบบไหน และรัฐธรรมนูญของอเมริกามันดีกว่าของประเทศไทยในปัจจุบันนี้ตรงไหน ลุงว่าจากศึกษากันจริงๆรัฐธรรมนูญของประเทศไทยฉบับปัจจุบันดีกว่าของอเมริกา ที่มันมีปัญหาอยู่นี้มันไม่ใช่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ มันมีปัญหาเพราะคน คนมันไม่เคารพกฎกติกาไม่เคารพกฎเกณฑ์ของสังคม ต้องการที่จะแก้ไขกฎเกณฑ์ของสังคมเพื่อสนองตอบตนเอง มันก็ไม่สิ้นสุด ความอยากของมนุษย์มันไม่สิ้นสุด มันต้องการนั้นมันต้องการแบบนั้นแบบนี้วันเวลาเปลี่ยนมันก็เปลี่ยน นี่คือปัญหาอยู่ที่คน คนไม่รู้จักที่จะปรับตัวเอง แก้ไขตัวเองปรับตัวเองเข้ากับกฎเกณฑ์กติกาของสังคม อย่างนี้มันก็ต้องแก้ไขกฎกติกากันไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้น อย่างภาพนักเคลื่อนไหวผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้น คนที่มันนอนถ่างแข้งถ่างขา ส่งจูบ เมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติ นี่คือพฤติกรรมที่มันเสนียด แล้วนักการเมือง นักวิชาการสื่อมวลชน มีคนไหนแสดง มีคนไหนเห็นภาพความเสนียดนี้บ้าง คนไหน ที่มันคิดที่จะติเตียนคิดที่จำจะตำหนิ การกระทำแบบนี้บ้าง มีใครรู้บ้างว่าพฤติกรรมแบบนี้ ไม่มีประชากรประเทศไหนเขาทำกัน ไม่มีประชากรประชาชนประเทศไหนเขาประพฤติตนแบบนี้ แต่ลุงดูแล้วเหมือนกับว่า ไม่ว่านักการเมืองนักวิชาการและสื่อมวลชน ต่างไม่รู้สึกรู้สา ไม่เดือดร้อนต่อพฤติกรรมแบบนี้ว่ามันจะ ขยายตัว มันขยาย ความไม่ดีสู่สังคม มีใครช่วยหยุดมันบ้าง และเมื่อมาถึง มาถึงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่บอกว่า รัฐสภามีอำนาจและหน้าที่ในการแก้ไขยกร่างรัฐธรรมนูญได้ เพียงแต่ ต้องถามความเห็นของประชาชนก่อน เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาจากมติ ของประชาชน เพราะฉะนั้นก็ต้องทำมติ เพื่อขอความเห็นชอบจากประชาชนเสียก่อนถึงจะแก้ไขได้ เมื่อประชาชนยินยอมให้มีการแก้ไขได้ มันจึงเป็นหน้าที่ของรัฐสภา รัฐสภาจะไปตั้งสสรหรือจะไปตั้งกรรมการที่ไหน มายกร่างแก้ไข มันก็เป็นหน้าที่ของรัฐสภา เมื่อรัฐสภา แก้ไขเสร็จ ก็ต้องไปถามความเห็นของประชาชนว่าจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ นั่นก็คือการต้องไปทำประชามติอีกครั้งหนึ่ง เท่ากับว่ามันต้องทำประชามติสองครั้ง คือ ขออนุญาต ขอความเห็นชอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เมื่อแก้ไขเสร็จ ก็ทำประชามติเพื่อขอ ความยินยอมจากประชาชน มันถึงจะเสร็จสิ้น ซึ่งในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น มันมีรูปแบบ รูปแบบให้แก้ไขอยู่ในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก แต่นั่นมันเป็นการแก้ไขรายมาตรา รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนด ว่าแก้ไขทั้งฉบับนั้นต้องทำอย่างไร รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดเอาไว้ เมื่อรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดเอาไว้มันจึงต้องไปถาม ที่ศาลรัฐธรรมนูญ เป็นผู้วินิจฉัย ซึ่งหลายคนเมื่อก่อน หลายคนแถแดกดันว่าการแก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก นั่นเป็นการแก้ไขรายมาตรา แก้ไขเพียงมาตราเดียว นั่นก็คือเรื่อง เรื่องที่สสยื่นญัตติ ค้างอยู่ในสภา ซึ่งผ่านวาระหนึ่งวาระสองมาเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือ เหลือลงมติในวาระที่สาม ซึ่งยังค้างอยู่ บางคนบอกว่า เมื่อศาลวินิจฉัยออกมาเช่นนี้ หลายคน โดยเฉพาะหลายคนเป็นนักกฎหมายชั้นแนวหน้าของประเทศไทยเสียด้วย บอกว่า รัฐสภาสามารถลงมติในวาระที่สามได้เลย การลงมติในวาระที่สาม นั่นก็คือการผ่าน ผ่านความเห็นชอบให้ตั้งสสร ให้ตั้งกรรมการ ยกร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขยกร่างรัฐธรรมนูญนั่นเอง นั่นหมายความว่า หมายความว่า รัฐสภาเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญ ล่วงหน้าไปก่อนประชาชน ล่วงหน้าไปก่อนที่ประชาชนจะมีมติ อย่าลืมนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญมีมติ ออกมาว่า ต้องถามความเห็นของประชาชนเสียก่อน ต้องทำประชามติเสียก่อน แต่นี่ เรียกร้อง กระเฮี้ยนกระหือรือจะ ลงมติในวาระสามไม่ได้ นั่นก็คือ ให้มีการ ตั้งสสร ตั้งกรรมการยกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนั่นเอง หลายคนจึงแถจึงแดกดันว่า นี่คือการแก้ไข สองร้อยห้าสิบหก เพียงมาตราเดียว แต่อย่าลืมนะครับว่า แก้ไขเพียงมาตราเดียว มาตราเดียวก็จริงแต่นี่คือหัวใจ หัวใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ยกเว้นก็แต่เพียงมาตราหนึ่งกับมาตราสอง ซึ่งรัฐธรรมนูญระบุเอาไว้ชัดเจน ว่ารูปแบบการปกครองระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และ รูปแบบของรัฐนั้นจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ นอกนั้นมันก็จึงถือว่าแก้ไขทั้งฉบับ แล้วการแก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก มันเป็นการแก้ไขเพื่อ ตั้งกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ เพื่อจะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ นี่ นี่ตรงนี้ที่มีปัญหา เราจะไปแถไปแดกดันว่าเป็นการแก้เพียงมาตราเดียว แต่มาตราเดียวมาตรานี้ มันไปตั้งกรรมการ ไปตั้งสสรเพื่อทำหน้าที่แก้ไขรัฐธรรมนูญ ทั้งฉบับ โดยที่ยังไม่ได้ถามความเห็นจากประชาชน ยังไม่ได้ทำประชามติ นั่นก็เท่ากับว่าเดินล้ำ เดินล้ำนำหน้าประชาชนไปแล้ว ตั้งเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว ตั้งกรรมการแล้ว แล้วจึงจะไปถามประชาชน ว่าจะให้แก้หรือไม่ให้แก้ นั่นมันหมายความว่าอะไร หมายความว่าไม่ได้มองประชาชนอยู่ในสายตา นั่นคือการไปยืนกดหัวประชาชน ตัวเองตั้งกรรมการยกร่างแก้ไข ไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วไปถามประชาชนว่า จะให้แก้หรือไม่ให้แก้ ทำไมไม่รอ ไม่รอให้ประชาชนเขาอนุญาตเสียก่อน ให้เกียรติประชาชน ไม่ใช่ตัวเองวางเสร็จสรรพเรียบร้อย ตั้งกรรมการมาเรียบร้อย แล้วก็จะไปหลอกลวงประชาชนเลย จะไปหลอกให้ประชาชนลงมติเห็นดีเห็นงามด้วยหรือ ไม่รู้นะนักกฎหมายเขามองกันอย่างไร แต่ลุงมองว่านี่คือ การก้าว ก้าวนำหน้าประชาชน ประชาชนยังไม่ได้เห็นดีเห็นงาม แต่ลงมือไปทำไปก่อนแล้ว ลุงถือว่านี่คือการไม่ให้เกียรติกับประชาชน นี่คือ สันดานของนักการเมือง ที่มักจะมองว่าประชาชน จะหลอกลวงยังไงก็ได้ จะตั้งสสรไปก่อนตั้งกรรมการไปก่อน ทุกอย่างให้มันผ่านพ้นไปก่อน แล้วค่อยไปหลอกลวงให้ประชาชนลงมติเห็นชอบด้วย ว่าอนุญาตให้แก้ไขได้ เอากันอย่างนั้นหรือ เอาล่ะถ้ายังขืนดื้อดึง ดื้อด้านที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ดึงดันที่จะลงมติให้ผ่านวาระสามไม่ได้ เมื่อถึงเวลานั้นถึงตอนนั้น ก็คอยดู คอยดูในวันที่ประชาชนเขา ไปยืนถือป้าย เรียกร้องให้สว งดออกเสียง ลุงก็อยากรู้ว่า หากสวงดออกเสียง มันจะเดินหน้าไปได้ไหม ในเมื่อ ต้องใช้เสียงของสวหนึ่งในสาม ถึงจะผ่านได้ หากสวงดออกเสียงทั้งหมดเมื่อไหร่ นั่นก็ต้องโทษตัวเองโทษตัวเองที่มันดื้อดึงดื้อด้าน อย่าไปโทษสว อย่าไปกล่าวหาว่าสวไม่มีความรับผิดชอบ ไม่มีความจริงใจ ทั้งหมด ต้องกลับย้อนโทษที่นักการเมือง ที่มันดึงดันที่จะเดิน นำหน้าประชาชนให้ได้ ประชาชนยังไม่ได้ลงประชามติ ประชาชนยังไม่อนุญาตให้แก้ไข นี่จะไปตั้งกรรมการแล้ว จะไปตั้งสสรเพื่อยกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญกันแล้ว อย่างนี้ไม่ถูกต้องอย่าทำ อาจดื้อดึง ลุงว่ามีแน่นอน มีผู้คนไปเรียกร้องให้สวงดออกเสียงแน่นอน ซึ่งลุงก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้า สวัสดีครับ